เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับบัตรเอาแล้ว เอาไปแล้วครับ อ้ว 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 คนกับจีตายน้ำบ่นะคน สวัสดีครับ เจ้านี่กะสีมายงยอดนะครับนี่นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ง่ายๆนะครับยอด สิยกปลา นิ่นนะครับ ว่ามันสิมีโตวะล้อลุ่นน้ำกันเนาะครับ อ่ะเตรียมอุปกรณ์ เอาย่อลงเลยครับพี่น้องไปเลย อุปกรณ์ มาครับมา ล้อลุ่นน้ำกันเนาะ รอลุ่นกันรอลุ่นกันบ่า บาทแรกบาทแรกบาทแรก มีวะเนาะมีวะเนาะบาทแรก ปากเปล่า สองสองครับ ตาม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 นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับบัตรเอาแล้ว เอาไปแล้วครับ อู้ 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 คนกับจีตายน้ำบ่นะคน กูด่ะอู้แม่เงี้ยครับผม อู้ ซุ่มให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่ ลูกอู้ เนี่ยไงครับผม ใส่สวยใส่สวย ใส่นางฟ้าครับผม ปลาสลิดไง ใส่นางฟ้าครับ ใส่สองแต้มเลยบาทโอ้ งามครับ ก็ลูกไส้เอา แนวมาใส่กันครับผม อืมใส่สวย แต้ม สองแต้มฮะ ฉากนี้ได้สลิดไงนะครับ หมานหมานดีก็บ่มีแต้มครับผม เอาแนวมาใส่เอาแนวมาใส่ ไง ปลาสลิดใหญ่ แบบไงครับผม เลย มา โอ้ยเบาแว่นนะครับพี่น้องบาทนี้ ยกขึ้นปืนอีกแล้วกัน ด้วยโอ้โห ว่างเปล่าอีกแล้ว เอาบาทที่ไทยครับผมมาเนี่ยรอรุ่นเลยบาทที่ไทยแล้ว บาทที่นี้โตวะครับรอรุ่นนะครับ บาทสุดท้ายแล้วครับว่างเปล่า ไปครับพี่น้องมาเลย สิไปหาไอ้เฮ็ดกินแรงกินง่ายแล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง ขอสวัสดีครับ